เวลานี้โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์มีการจัดงานแสดงดนตรีอีกจุดหนึ่งคือการแสดงดนตรีในสวนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมากทมก็จัด
ค่ะ
สัปดาห์นี้กองทัพบกก็จัดนะคะ แต่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ไม่พ้นถูกนำไปเปรียบเทียบกับงานดนตรีในสวนของกทม แต่ว่ากองทัพบกก็ย้ำในเจตนาที่จัดขึ้น เพื่อต้องการจะเติมพลังเติมความสุขให้กับคนกรุงเทพในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
เอาเป็นว่ายังไงประโยชน์ก็ตกอยู่ที่คุณผู้ชมหรือว่าคนกรุงเทพนะคะที่ไปผ่อนคลายนะคะกับบรรยากาศในภาวะที่บ้านเมืองเนี่ยกำลังกลับเข้าสู่การเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้จัดแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าค่ะแต่จะมีไปเรื่อยๆจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่มีการจัดที่สวนหลวงร.9นะคะ เพลงที่บรรเลงอยู่นี้คือวงอินดี้นะคะเป็นหนึ่งใน5วงดนตรีที่กองทัพได้นำมาร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนนะคะเป็นการมอบความสุขให้กับคนกรุงเทพที่เข้าไปพักผ่อนออกกำลังกายในสวนสาธารณะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะได้นั่งฟังเพลงเดินวิ่งออกกำลังกายในแบบแดดร่มลมตกสบายๆอย่างที่เห็นนี่นะคะ
ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก
สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะดนตรีในสวนของกองทัพบกนั้นจัดขึ้นที่สวนเบญจกิติคลองเตยนะคะพรุ่งนี้จะสลับมาจัดอีกวันหนึ่งที่สวนเบญจกิตินะคะจัดแบบนี้ไปค่ะทุกสัปดาห์ยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมซึ่งนอกจากวงอินดี้แล้วก็ยังมีวงสามล้อลินดาไอรินรลินทิพย์สลับกันไปมานี่เป็นแนวคิดของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ได้ให้ทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกและกรมดุริยางค์ทหารบกนั้นใช้ศักยภาพทางดนตรีมาร่วมสร้างความสุขให้กับประชาชนในสวนสาธารณะค่ะ
ก่อนหน้านี้กองทัพบกก็แถลงย้ำในเจตนาของการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนนะคะ ต้องการจะฟื้นกิจกรรมดนตรีกลับมาอีกครั้ง เพราะว่าประเทศเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ และภาคส่วนต่างๆ เริ่มจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมหลากหลายรูปแบบได้มากขึ้น ก็อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพลังใจพลังกายให้กับประชาชนด้วยค่ะ